สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นคลิปวิดีโอของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้คุณครูนะคะจะพานักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนรูปสามเหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยม วงกลม แล้วก็วงรี โดยใช้สิ่งของเป็นแบบนะคะ สิ่งของในที่นี้อย่างเช่น คุณครูก็จะมีอะไรคะ อ่า ขวดยานะคะ แก้วน้ำ อาจจะเป็นกล่องสบู่ที่บ้านนะคะ อ่า อะไรคะเนี่ย อ่า ฝาขวดน้ำนะคะ มีช้อนนะคะ ช้อน ช้อนก็จะมีลักษณะคล้ายอะไรคะ วงรีใช่ไหมคะ แก้วน้ำจะมีลักษณะคล้ายวงกลมนะคะ แล้วก็กล่องสบู่เป็นลักษณะอะไรคะ สี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วก็ฝาขวดน้ำก็วงกลมนะคะ อันนี้อะไรคะ ขวดใส่ยาก็มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ อาจจะเป็นแม่กุญแจเห็นไหมคะ คล้ายวงรีนะคะ อ่ะ คุณครูก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดที่เหลือใช้ นี่ก็มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยม อ่ะ นักเรียนสามารถหยิบของสิ่งของที่บ้านนะคะ ของเครื่องใช้ที่บ้านได้เลยนะคะ มาใช้ในการวาดนะคะ วาด รูปต่างๆ ตามที่เขากำหนดให้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาเริ่มทำกันเลยนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะคะ ก่อนหน้านี้เราจะใช้ สิ่งของที่เป็นไม้บรรทัดใช่ไหมคะ ไม้บรรทัดในการเป็นแบบรูปนะคะ แต่วันนี้เราจะใช้สิ่งของที่มีอยู่ในบ้านของเรานะคะ มาใช้อะตัวอย่างเช่น เขาบอกว่าให้เขียนวงกลมแล้วก็รูปสี่เหลี่ยมโดยใช้สิ่งของเป็นแบบอย่างละสามรูปนะคะ อ่า อันแรกวงกลม อ่ะ คุณครูจะเริ่มใช้แก้วน้ำนะคะ อ่า คือรูปที่หนึ่งนะ เขาเรียกว่าสามรูปนะคะนักเรียน อ่า รูปที่หนึ่งนะคะ แก้วน้ำเห็นไหมคะ คุณครูคว่ำแก้วน้ำลงนะคะ แล้วก็วาดผลลัพธ์ที่ได้ออกมาจะเป็นรูปวงกลมนั่นเองนะคะ ต่อไป ฝาขวดน้ำของคุณครูนะคะ เป็นรูปวงกลมเช่นเดียวกันนะ คุณครูก็จะวาดรูปที่สองนะคะ วงกลม ใครจะใช้เหรียญสิบ เหรียญห้าก็ได้เนาะ อ่า ฝาขวดน้ำนะคะ ก็จะมีเป็นยานะคะ อ่า ยาแก้แพ้นะคะ ที่มีอยู่ คุณครูก็วาดวงกลม ลงไปทาบแล้วก็วาดลงไปนะคะ อ่ะ สมมติใครวาดผิดอ่ะลบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ก็ได้เนาะ อ่ะ กดไปให้แน่นแล้วก็วาดไปตามขอบของสิ่งที่เราทาบลงเลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะได้วงกลมรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง แล้วก็รูปที่สามนั่นเองนะคะ ต่อไป รูปอะไรคะ รูปสี่เหลี่ยมค่ะ อ่า มีกล่องสบู่ของครูนะคะ ทาบลงไปแล้ววาดเลยจ้า นะคะ ผลที่ได้ออกมาเป็นไงคะอ่าก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมไหมคะ รูปสี่เหลี่ยม ใหญ่เลยนะคะ อ่ารูปสี่เหลี่ยมเล็กคุณครูมีฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ คุณครูก็ตัดออกมา ปรากฏว่าได้รูปสี่เหลี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ อ่ารูปสี่เหลี่ยม อีกรูปหนึ่งค่อยๆวาดสามรูปเนาะ ทาบลงไปแล้วก็วาดนะคะ ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมออกมาสามรูปนะคะนี่ก็คือหน้า ยี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปมาดูหน้า ยี่สิบแปด นะคะ ยี่สิบแปด ก็วาด เขียนรูปสามเหลี่ยมแล้วก็วงรีโดยใช้สิ่งของอย่างละสามรูปเช่นเดียวกันอ่ะอันแรกรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมคุณครูใช้ฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ ฟิวเจอร์บอร์ดเป็นรูปสามเหลี่ยม หรือใครมีสิ่งของที่เป็นสามเหลี่ยมที่บ้านนะคะ เอามาทาบลงได้เลยนะคะ สักสามรูปนะ อ่า คุณครูวาดไปแล้วหนึ่งรูปอีกสองรูปนักเรียนหามาเพิ่มเติมเองนะคะ อันที่สองก็คือวงรีนะคะ วงรีเดี๋ยวคุณครูจะวาดให้ดูหนึ่งสองรูปแล้วกันเนาะ อ่านี่วงรีนะคะ ทาบลงไป อ่า เป็น อ่าจากแม่กุญแจเนาะ แม่กุญแจของคุณครูนะคะ ทาบลงไปแล้วก็วาดลงมา ได้รูปวงรีมาหนึ่งรูปนะคะ ก็จะมีอันนึงที่สามารถใช้ได้ก็คือช้อนนะ ช้อนก็มีลักษณะคล้ายวงรีเช่นเดียวกันนะคะ อ่ะ รูปที่สองนะคะ รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สามวาดเองนะคะ อันนี้รูปที่หนึ่งนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูกวางฝากไว้สองหน้านะ หน้ายี่สิบเจ็ดกับหน้ายี่สิบแปดนะคะ ฝึกเขียนรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมวงรีนะคะ อย่างละสามรูปโดยใช้สิ่งของที่เหลือใช้อยู่ในบ้านนะคะ หรือกำลังใช้อยู่ก็นำมาวาดก่อนบอกคุณแม่ว่ายืมก่อนนะคะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ